สวัสดีครับ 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 วัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ รายการใหม่ๆ รายการสวยๆ นะพี่นะ วัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธา ขออนุญาตรายงานตัวอีกหนึ่งรอบของวันนี้ ไม่ใช่อีกหนึ่งรอบหรอก รอบแรก รอบแรก เมื่อเช้าไม่ได้ลงนะฮะ เมื่อเช้าไม่ได้ลงคลิปครับพี่น้องครับ พอดีติดงานที่บริษัท เข้าบริษัทแต่เช้านะ แต่ก็อดไม่ได้ คิดถึงซะเหลือเกินนะฮะ ผมเหลืออยู่นี่นะฮะ เป็นพระผงหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม เจริญพรนะฮะ แท้ทันนะครับ ปี 63 นะครับ พี่น้องครับ เหลืออยู่สี่ลุ้นนะฮะ แล้วก็แกะไปแล้วหนึ่ง นี่คือตัวอย่าง เดี๋ยวจะให้รับชมกันฮะ 0614301993 อยากได้รายการไหน โทรมา ปิดด่วน เหมาๆ ไปเลย 4 แถม 1 อ่ะฮะ 4 แถม 1 จัดให้ นี่คือพระผงเจริญพร หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมครับ วัดห้วยด้วน แท้ทันปี 63 นะครับ พี่น้องครับ มารับชม โอ้โห เขียวๆ แบบนี้พี่ เนื้ออะไรใครรู้ช่วยบอกผมทีครับ ช่วยบอกน้องชายหน้าแก่คนนี้ทีครับ พี่น้องครับ นี่นะฮะ เลขโค้ด 8252 ครับ 8252 ชัดเจนนะฮะ ประกันแท้นะครับ ปี 2563 นะฮะ โอ้โห ไฟอ่อนซะเหลือเกินครับพี่น้องครับ ดูให้ชื่นชอบ ดูให้ถูกใจนะฮะ 0614301993 อยากเก็บรายการแบบนี้สำหรับเป็นของฝากหรือของที่ระลึก ญาติมิตรสหาย ญาติพี่น้อง รีบโทรหาผมด่วนๆ เลยนะฮะ ประกันแท้ทัน วัยรุ่นพระใหม่การันตีครับ 0614301993 ปี 63 นะพี่นะ รายการนี้เป็นพระผงเจริญพร นี่คือเจริญพรบนนะฮะ เจริญพรบน เอาไปลุ้นเนื้อเอานะฮะ หลวงปู่เลือกเจ้าของ หลวงพ่อเลือกเจ้าของ อธิษฐานเอานะครับ อยากได้เนื้อไหน รายการไหน อธิษฐานเอาก็แล้วกัน ซีลเดิมๆ แบบนี้ จัดให้ 4 แถม 1 ใครอยากปิดเหมาๆ ไป 4 แถม 1 โทรหาผมได้เลย 0614301993 หรือเอาไปทีละลุ้นก็ได้นะครับ นี่นะฮะ นะครับ ราคาจับต้องได้ครับ เบาๆ แท้ทันปี 63 นะครับ รับประกันแท้ทัน นี่คือเจริญพรพระผงนะฮะพี่น้องครับ นี่นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ ไปเร็วๆ ก็แล้วกันนะครับ ช่วงเที่ยงๆ บ่ายโมงแล้ว ว่าจะไม่ลงคลิปแล้ววันนี้ เล่นเหลืออยู่แค่สี่เหรียญจริงๆ นะฮะ โอเคนะครับ สนใจโทรมานะครับ 0614301993 วัยรุ่นพระใหม่ ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ